กว่าหลายทศวรรษมานี้ประเทศไทยมีการพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นความเจริญด้านเศรษฐกิจหรือสังคมจนคำว่าถิ่นทุรกันดารแทบจะเลือนหายไปจากแผนที่ประเทศไทยเพราะบนแผ่นดินขวานทองนี้มีรอยเท้าของพ่อประทับไปในทุกที่จากผืนดินแห้งแล้งป่าไม้เสื่อมโทรมทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายคนไร้ซึ่งอาชีพในการหาเลี้ยงชีวิตกลายมาสู่สังคมแห่งความสมบูรณ์พูนสุขหาเลี้ยงชีพอย่างพอเพียงและใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างรู้คุณค่าด้วยสองมือของพ่อนี้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับร้อยนับพันวิทยาการและนวัตกรรมต่างๆหลายร้อยผลงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้กลายเป็นสมบัติล้ำค่าของแผ่นดินที่สามารถชุบชีวิตราษฎรไทยจนถึงทุกวันนี้